เครื่องรางของขลัง การกำเนิดเครื่องรางของขลังเนี่ย จัดเป็น ส่วนหนึ่งที่เชื่อโบราณเก่าแก่ แน่นอนว่าเครื่องรางของขลังเนี่ยมันเป็นความลึกลับที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานไม่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นแน่นอนว่าต่างประเทศระดับสากลทั่วโลกก็ยังมีความเชื่อในเรื่องนี้เพียงแต่ก็แยกย่อยกันไปตามท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นกันไป ในความเป็นเครื่องรางของขลังของสังคมไทยเนี่ย คนไทยก็ต่างมีความเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลังที่เป็น มาจากพระคณาจารย์หลายท่านได้สร้างไว้ในแต่ละยุค จะเห็นจากการสืบทอดสรรพตำราตกทอดกันมายาวนานแม้แต่ในตำราพิชัยสงครามก็ยังกล่าวถึงเครื่องรางของขลัง ที่นักรบสมัยโบราณพกติดตัวไว้จะมีด้วยกันหลายชนิดซึ่งแบ่งออกไปตามประเภทย่อยๆดังนี้ของที่มาจากธรรมชาติได้แก่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่มีการสรรสร้างซึ่งถือว่ามีดีในตัวและมีเทวดารักษาสิ่งนั้นได้แก่เหล็กไหลคดต่างๆเขากวางคุดเขี้ยวหมูตาลเขี้ยวเสือกวงก็และอื่นๆอีกมากมายแล้วก็ของที่สร้างขึ้นมา ได้แก่สิ่งที่ของที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเช่นแร่ธาตุต่างๆที่หล่อหลอมตามสูตรการเล่นแร่แปรธาตุอันได้แก่เมฆสิทธิ์เมฆพัดเหล็กละลายตัวสำริดนวโลหะสตะโลหะปัจจโลหะเป็นต้นทางนี้คุมไปถึงเครื่องรางลักษณะต่างๆที่ได้รับการสรรสร้างมาเพื่อคุ้มกันภัยต่างๆอันตรายต่างๆด้วยแบ่งตามการใช้ก็มีด้วยกันคือ เครื่องคาดได้แก่เครื่องรางที่ใช้คาดศีรษะคาดเอวคาดแขนเครื่องสวม ได้แก่เครื่องรางที่ใช้สวมคอสวมศีรษะสวมแขนสวมนิ้วเครื่องฝังได้แก่เครื่องรางที่ใช้ฝังลงไปในเนื้อหนังของคนเช่นเข็มทองตะกรุดทองตะกรุดสาลิกา และการฝังเหล็กไหลหรือฝังโลหะมงคลต่างๆลงไปในเนื้อจะรวมอยู่ในพวกนี้ทั้งสิ้น แล้วก็เครื่องอมได้แก่เครื่องรางที่ใช้อมในปากเช่นลูกอมตะกรุดลูกอมสำหรับในข้อนี้ไม่รวมถึงการอมเครื่องรางชนิดต่างๆที่มีขนาดเล็กไว้ในปากเพราะไม่เข้าชุด แบ่งตามวัสดุมีอะไรบ้างก็มีโลหะมีผงมีดินวัสดุอย่างอื่นอาทิกระดาษสาชันโลง ดินขุยปูเขี้ยวสัตว์ก็มีเขาสัตว์งาสัตว์เล็บสัตว์หนังสัตว์ผมผีพายผ้าตาสังผ้าห่อศพผ้าผูกคอตายผ้าทอทั่วไป แบ่งตามรูปลักษณะ ผู้ชายอันได้แก่ลักโยมกุมารทองฤาษีพ่อเฒ่าชูชกหุ่นพยนต์พระศรี แสลงแงง และสิ่งที่เป็นรูปของเพศชายต่างๆ ผู้หญิงก็ได้แก่แม่นางกวักแม่โพศพ แม่ศรีเรือนแม่ซื้อพระแม่ธรณีและสิ่งที่เป็นรูปของผู้หญิงต่างๆแล้วก็สุดท้ายคือสัตว์ในที่นี้หมายถึงพระโพธิสัตว์อาทิเสือช้างวัวเต่าจระเข้งูเป็นต้น แบ่งตามระดับชั้น เครื่องรางชั้นสูงได้แก่เครื่องรางที่ใช้บนส่วนสูงของร่างกาย ซึ่งนับตั้งแต่ศีรษะลงมาถึงบั้นเอว สำเร็จด้วยพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เครื่องรางชั้นต่ำมาได้แก่เครื่องรางที่เป็นของต่ำอาทิปลัดขิก อีเป๋อ แม่เป๋อ ไอ้งั่ง พ่องั่ง ไม่ได้สำเร็จด้วยของสูง แล้วก็เครื่องรางที่ใช้แขวนนั้นได้แก่ธงรูปนกรูปปลาหรือกระบอกสายยันและอื่นๆ มีคำกล่าวว่าการสร้างเครื่องรางกันทำไม เรื่องนี้ที่อธิบายได้พอสังเขปคือ เดิมนั้นเนี่ยโลกยังไม่มีศาสนาบังเกิดขึ้นมามนุษย์โบราณรู้จักกันแต่ ปรากฏการณ์ธรรมชาติเท่านั้นอาทิเช่นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าดาวตกหรือแม้กระทั่งไฟดังนั้นเมื่อเห็นพระอาทิตย์มีแสงสว่างก็เคารพยำเกรง และเขียนภาพดวงอาทิตย์ไว้ในผนังถ้ำเพื่อให้เกิดความอบอุ่นใจในตอนกลางคืน เมื่อเขียนใส่ผนังถ้ำแล้วก็มาสลักลงบนหินเพื่อนำติดตัวไปมาได้จึงกลายเป็นเครื่องรางไปโดยบังเอิญและเมื่อรู้จักไฟก็คิดว่าไฟเป็นเทพเจ้าก็บูชาไฟทำรูปดวงไฟแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสิ่งประหลาดอาทินกที่มีรูปประหลาดเป็นต้น ดังจะเห็นในประเทศอียิปต์กรีกโรมันเพราะเป็นประเทศที่มีเครื่องรางมากมายโดยขุดค้นพบ ได้ตามสถานที่ต่างๆจากนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างกันมาเรื่อยๆมีการพัฒนารูปแบบและศิลปะที่แตกต่างกันออกไปโดยอาศัยความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นนั้นๆแต่สิ่งที่ไม่แตกต่างกันเลยก็คือการใช้เครื่องรางในการยึดเหนี่ยวจิตใจและเชื่อว่าจะบันดาลให้สำเร็จผลในสิ่งที่ตนเองต้องการได้